สวัสดีครับ อยู่กับผมเซลบอลอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้มีรถยนต์อีโก้คาร์ราคาเบาๆเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถยนต์คันนี้เลยครับ Nissan March นะครับตัว หนึ่งจุดสอง E เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง และที่สำคัญเป็นสีพิเศษด้วย สีนี้เรียกว่าสีเขียวเกี่ยวทรัพย์นะครับ เพื่อนๆซื้อไปมีทรัพย์ มีโชค มีลาภมีบารมีแน่นอน อวยขนาดนี้เดี๋ยวไปชมรถกันดีกว่าครับว่าน่าสนใจแค่ไหนไปกันสำหรับด้านหลังของเขานะครับก็จะเป็นแนวแฮชแบ็กห้าประตูเนาะสามารถเปิดท้ายได้ด้านหลังเนี่ยก็จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับที่สามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ แยกซ้ายขวาอิสระเลยนะครับก็จะมีพื้นที่ในการใช้สอยอีกค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในกันต่อไปกัน ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะครับน้องบอลว่าแคบซะจนเกินไปนะครับเหมาะสำหรับครอบครัวที่มีขนาดเล็กแล้วกัน สามสี่ คนกำลังพอดีแต่ว่าบอลบอลว่าแคบนะครับก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้ากันไปกัน ครับผมก็มาอยู่ในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้านะครับก็สำหรับรถยนต์คันนี้มาพร้อมเบาะที่เป็นเบาะผ้านะครับอันนี้เป็นเบาะผ้าเดิม standard จากโรงงานเลยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยตัวเก่าเนาะแต่ว่าเป็นหนังสีดำเหมือนกันแล้วก็มีระบบความปลอดภัยในส่วนของ Airbag นะครับสองตำแหน่งนะครับที่ฝั่งคนขับหนึ่งตำแหน่งฝั่งคนนั่งข้างๆอีกหนึ่งตำแหน่งแต่ไฮไลท์สำคัญอยู่นี่ครับเพื่อนๆเลขไมล์ของเขาเนี่ยอยู่เพียง เก้าหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตร รถเนี่ยสิบปีนะถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับเฉลี่ยต่อปีเนี่ยเขาวิ่งปีละประมาณ เก้าพัน กว่ากิโลเมตรเองนะครับในส่วนของระบบฟังก์ชันต่างๆนะครับก็เป็นวิทยุธรรมดาเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับมาพร้อมแอร์มือปรับแต่ว่าเพื่อนๆจะได้ในส่วนของเกียร์ที่เป็นออโต้แบบสาม speed นะครับก็ใช้งานง่ายๆนะครับใครก็ใช้เป็นนักศึกษาที่จบใหม่ก็ใช้ได้ซื้อไปเป็นรถทดลองขับหรือว่าซื้อไปเป็นรถสำรองเพื่อจ่ายตลาดผมว่าโอเคนะสำหรับรถราคาแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของโครงสร้าง body ด้านหน้ากันดีกว่าไปกัน ในส่วนของโครงสร้าง body รถยนต์ด้านหน้าของรถคันนี้นะครับน้องการันตีได้เลยนะครับว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีน้ำมันเยิ้มไม่มีสนิมนะครับเครื่องไม่มีสั่นแล้วก็เพื่อนๆจะได้ในส่วนของเครื่องยนต์ที่เป็น หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สามสูบให้กำลังสูงสุดถึง เจ็ดสิบเก้า แรงม้าตอนนี้นะครับเข้าช่วงเทศกาลปีใหม่อยากได้รถกลับบ้านบอลจัดโปรโมชั่นให้เพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีดาวน์นะครับผ่อนได้ยาวนานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนและที่สำคัญรถคันนี้ผ่อนเพียง สามพัน กว่าบาทเพื่อนๆเก็บเงินแค่วันละร้อยนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของของรถยนต์คันนี้ได้แล้วสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับโทรมาหาบอลได้ที่ ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง ห้า สอง สอง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับรถสวยๆคันต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ